คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แซ่บบ่ล่ะแม่ แซ่บบ่ครับกินข้าวแซ่บบ่
แซ่บบ่ เดี๋ยวก็บ่มันสิยำเนื้อเห็นอยู่นี่ปลา
ฮะ กินข้าวกับหยังน่ะ
ตอบให้เพิ่นแน่แซ่บบ่แซ่บน่ะนะ
ฮะ กินข้าว
ปลามาให้นั่น
ทอดปลาต้นได้ไหม ทอดปลาทอดปลาสูตร
แต่หมูเจ้าคือได้กล้วยด่างมา
ทอดปลาสูตรทอดปลาสูตร
กินน้ำบาด
อาจจะต้นได้ล่ะเนี่ย น้องให้น้อง
ถึกเลขลายบ่ครับหั่นน่ะยาย โอ้ยบ่พอจากบาทมาไหนแม่ นี่ได้พูดนี่เด้พูด
บ่
ฮะ
ไปบ่ถือก
ถุย
เอา
ถุยซื้อ
อืม
ซื้อบ่
ซื้อยังไม่เคยซื้อ ตัวใดอ่ะ ไปซื้อ38บ่นะพี่เย็นวันนั้น
เอาซื้ออย่าง 38คือบ่ซื้อไอ้92นั้น
ว่าหันเนี่ย
36
คือบ่ซื้อตัวถือก
มันออก63
เราก็ซื้ออีหยังวะไปซื้อสากหน้าสากหลังอยู่แม่
แล้วก็เสื้อ
นั่นวะ
อืม
38มันออก83นั่นดิ
เนี่ย
มึงก็จะอยู่ได้เนาะมึงย่างแล้วบัดนี้
ฮะ
มึงย่างแล้วก็จะอยู่ได้เนาะบัดนี้
ก็กระปั้นเดียวก็กินบ่แซ่บก็หมดปั้นเดียวเนาะ
เจ้าสิพาไปนี่ต้องไปเอาเหล็กกี่เดี๋ยวนี้
กิน นี่แม่กินข้าวบ่แซ่บแต่เบิดข้าวเป็นกองตัวนั้นน่ะ
เออขับละกองมามันเทียละกอง
ข้ามละกอง กินไปเรื่อยๆเนาะผู้เฒ่าก็บ่มีแขวเนาะยำไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆเนาะ
เขายำไปเรื่อยๆ
ทอดปลาตัวน่ะ
ปลาแจ่มเป็นตาแซ่บแล้วเรากิน
วันนั้นเขาแซ่บเลยเขาทอดเขาไม่ให้นั่น
บ่มีแถวยำ
ไปหาเมนูปุ่นน่ะ
เขาไหนอยู่นี่ล่ะ
งวดนี้ซื้อตัวใดงวดนี้
ว่าเนี่ย
ไม่ขนมเหรอวะ
ไปซื้อ13แล้ว
13ได้เลขมาใส่13
ฝันเห็นนั่นเฮียนนานสองคืนสามคืนซ้อนบ้านเลขที่เพิ่น13ข้อยก็เลยซื้อ 13
ฝันจังได อ๋อ
เอาย้ายนั่นย้ายสวมเนี่ย
ถามผู้สาวนี่แล้วนี่
เนาะ
ต้นกล้วยนี่
ว่าหันได้ 92
เนี่ย
ต้นกล้วยอีหยังดอก
ตัวเดียว
เนี่ยผู้สาวนี่แม่
อืม
ต้นกล้วยที่บ้านยายเจ้าสี่เหลี่ยม
ฮะ
ที่เราไปเห็นที่บ้านยายเจ้าน่ะต้นกล้วยน่ะมันออกปี
เนาะพวก
ตัว
สี่
เจ้าเข้มบ่ไปถ่าย
เดียวว่ะ
สี่ทั้งป่าพวกเจ้าก็บ่เป็นไทย
ติ
อยู่ไส
อยู่ในบ้านนั่น
อิหยังขึ้น
ต้นกล้วยมันออกปีสี่ขึ้นฟ้า
แล้วมันมี2 ปี 2หวีติ
บัดนี้ มันมีอยู่สองหวี
อ๋อ
13 หน่วย
แล้วนับเรานับหน่วยได้13หน่วย
เออตรง
นั่นก็เข้าตรงก็เรียกเจ้าตัวนั้น
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยตี913
มีสวมแล้วยังซื้อแล้วยังหาเลข913
อืม อยู่บ้านผู้ใดอยู่บ้านผู้ใด
3 ก็บ่ได้
พาไปเบิ่งแหน่
บ้านยายเจ้ามันบ่เหลี่ยมต้องไปถามยายสวมเพิ่น
เจ้าคือยายไหว
ยายเจ้า
ยายเจ้าติ
บ้านนั้น
บ้านเพิ่นอยู่หลังบ้านนั่นไอเอแม่เอ
รอบตรงข้ามกับบ้านอัน
ที่เพิ่นเฮ็ดงานอบตน่ะ
เนี่ย
ตรงข้ามกับบ้านไอ้นั่นแหมบ้านนั้นอากูน่ะ
โอ้ป่ะ
บ่
ไปไกลอีกละ
โอ้ยเราอยู่พุ่นได้ล่ะ
ฮอด
ใครล่ะ
มาอยู่บ้านนี้นี่ก็อยู่หุ่นละ
เราก็อยู่พุ่นได้ล่ะ
ฉันบอก
เออ
ฉันไม่ร่ำผิดตอนนี้
ล้ำผิดกับเสาล้ำก่อนตัว
<laughs> นอใหญ่
เขาเว่ากันยายแดง
13
แม่น13
ฝั
913
นจังไดฝันจังได
ข่อยฝันว่าอันนี้แหมเฮียนอันหน้าอันนั้นหลังนั่นนั่นว่าจะมาเพิ่นเฮ็ดบุญนี่หยังคนหลายหลายนะ ข่อยฝัน2คืน3คืนซ้อนข่อยเลยซื้อ13บ้านเลขที่เพิ่น13
ฝันหมองเดียววะฝันเกี่ยวหมองเดียวเลย
อ่า
สามคืนซ้อน
ฮะ
มันนี่สิ
แม่นบ่
เออ
เขาบ้านเลขที่เขาเท่านี้สิ
13
ขนาดอยู่ใกล้กูก็บ่ฮู้เลย
ข่อยต่อออกมาข่อยก็113/2ของอันของพ่อใหญ่ตรง13/1
13/2 ฝันอยู่หมองเดียวน่ะสามคืนซ้อน
ฝันอยู่เฮียนหลังนี้ล่ะ
ฝันเกี่ยวเห็นหลังเดียวเนี่ยบ่ สามคืนซ้อนเลย
ข่อยเลยซื้อ13
บ้านเลขที่เพิ่น13 13
บ่ตัวได้ซื้อฮอดลอตเตอรี่พุ่น
บ่ อายุเพิ่นเท่าใดอายุเพิ่น
บ่ฮู้
ฮู้บ่
มันบ่ได้ฝันเห็นอันฝันเกี่ยวกับคนเนาะฝันว่าแต่ว่าเฮียนเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังคนหลายเต็มเฮียน ก็เลยซื้อบ้านเลขที่
มันจะได้โชคใหญ่บ่13
จักล่ะ
ซื้อตัวเดียวแล้วบ่13นั่น
ตัวเดียวตัวเนาะ
ตัวเดียวแค่นๆเด้อ13ฝันเกี่ยว
เชื่อกรรมการ
สามคืนซ้อน
อันนี้กินบ่แซ่บอันนี้
ว่าอย่าง
แต่คนกินข้าวบ่แซ่บมันกินได้อยู่บ่มื้อ
แม่ใหญ่นี่ก็หมดกองแล้วนี่
เบิดแล้วบ่แม่
<laughs> ยังอยู่เคิง
กูเห็นว่าข้ามือกูเลย
อ๋อกินข้าวแล้วก็
แล้วหัวกระจกมันหันแล้ววันของเจ้ายางมานี่ นั่งอยู่ตั้งโดนเมื่อกี้นี่
อันนี้กินบ่แซ่บดอกเด้อนี่ทางนี้ก็ได้นั่งใครอยู่พูดอยู่นี่สิกี้พระบาทนี่
เออ
เนี่ย
ไม่ยังล่ะ
ขึ้นพระบาทนี่
เนี่ย
เออกี้เขาขึ้นย่ำแรงมันมีหมองลงอีกละ
อ๋อวันคือก็กินข้าวตอนนี้บ่ที่นี่
ด่า
เออ
เคยกินข้าวตอนนี้
ก็จะมากินบ่แซ่บกินได้ยังหมื่นแหม่
กินบ่แซ่บแต่จกข้าวพุ่นน่ะเบิ่ง
เออเบิ่งไหนบ่บ่ล่ะพุ่นอ่ะ
โอ้ยคำข้าวแม่
เออ
เป็นตาแซ่บให้
ที่ปัญญาเยอะ
กินข้าวกับหยังกับข้าวใบเกียบ่
นี่เขาใบเกียบาทนี่เขาใบเกียบาท
กินข้าวใบเกีย
อย่างนี้บอก
ก็จะเอาไปกี้พุ่น
มา นั่นเด้น่ะปลา
บอกเพิ่นจะเอาไปปิ้งพุ่น
เอาไปปิ้ง
เออจะไปปิ้งจะได้บาท
ไปกี้เฮ็ดข้าวกี้ซั่นเด้อ
ไม่ใช่ใจจอยนี่เพิ่นขึ้นพะนะ
นี่ใจซอย
คุณไปไทยเอาเรา
นั่นนั่งหุ่น
สมนุ่มดีเนาะวันนี้เนาะ
ใจนั่งปูดอยู่พุ่นน่ะ
ต้นคุ้นบ่ได้สมนุ่มดีแวะตัวนี้
จังซี่แล้วคนนั้นในนั้นมาคนนี้มาก็จะ
13 1331ตัวเดียวโคโล แม่นบ่
เออจะถามแค่ยัง
1331ตัวเดียวโคโลแม่นบ่ใส่เอามายืนยันเบิ่ง
เอายืนยันให้เพิ่นเบิ่งเหลี่ยม
ว่าซื้อนั่นน่ะ
ให้เพิ่นบ่เสีย
ดี ซื้อใบหนึ่งก่อนเพราะว่ามีใบเดียว
ใส่
นี่เห็นบ่นั่นน่ะ
นะ
นั่น
882313มีใบเดียวนี่บ่
เออมันมีใบเดียวมันเหมือดมื้อเช้าเพิ่นมาก็เหมือด
ได้6 ล้านก็เอาแล้ว
ข่อยก็ว่าจั่งซั่นล่ะ
6 ล้าน313ฝันเกี่ยวบ้านใส่บ้านหลังไหน
หลังนี้ล่ะ
หลังเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
เออเฮียนหน้าข่อย
แต่เก่าแต่แก่ของพ่อของแม่พุ่นล่ะ
บ้านนา
ฝันเกี่ยว3 มื้อ 3 คืนเล่นบ่ ฝันคือเก่าหม่องเดียว
คือจังเพิ่นเฮ็ดบุญนี่หยังคนหลายหลาย
สาวเหลี่ยม ได้13ตัวเดียวเด้อ
นั่นเอาไปข่อย
ครับมักก็มักน้ำเพิ่นนะครับ
ดังวันนี้ล่ะ
มันออกกันว่าโอ้ยโมนมันจะเขาอยู่ห้องคุณน่ะมันถือเด็กใส่ตายบังกันน่ะโอ้ยเลี้ยง้ไว้
<laughs> เอ ย ตัวเดียวเนาะ13มันก็บ่แน่เด้ แม่นบ่
คันมาตรงเลขกัน
เนี่ย
ปีกล้วยแง่สวมแล้วไปเห็นหวี
มาตรงกันเลยกับปีกล้วยที่
เออ
เออ
เพิ่นเอามาเนี่ย
ตรงก็เรียกปีกล้วยเห็นบ่
เออกล้วยกับเก้าแม่นบ่ล่ะแล้วก็เลยตีใส่ 913
กล้วย13มานะผู้เฒ่าเพิ่นซื้ออยู่ลอตเตอรี่มื้อเช้า
เบรกเบรก
เดี๋ยวที่ไปเบิ่งก่อน เพิ่นจะให้เขาไปทายบ่หรือ
แก่งหาย
เพิ่นให้เขาไปทายทำบ่
อิหยัง
19
เป็นอย่างกับไทยเออแน่อัน
913เรียก
ว่ากล้วยมันพิสดารออกแบบมาเสีย
ฮะ เอาตัว
เราว่าเห็นปีมัน
มันเป็นจังไดครับ
ปีมันออกปีแล้วมันสี่ขึ้นฟ้าปะนี่
มันบ่ลงปกติกล้วยเฮามัน
เออ
กล้วย
มันย้อนลง
มันจะเดลงเสียนบ่
สี่ลงสี่
ว่าอันนี้มันสี่ขึ้นเลยจังซี่
แต่นี่มัน
สี่ขึ้นจังสี่แมันว่าล่ะปะนี้มันก็มีอันหวีอยู่สองหวีแล้วก็ไปนับหน่วยมันได้13หน่วย
น่ะก็ตรงกับเลขความฝันของ
เออพอดีก็เลขความฝันได้เลี้ยมพอดี
เอาใส่กันได้913
เราก็เลยซื้อ913
ตีขึ้น มันตั้งตรงได้บ่
เออสี่ขึ้นฟ้าตั้งตรงจังสี่เลย
ไว้ในหัวปีมีสองหัว
บอกหัวเดียวเนี่ยละปีเดียว
หัวเดียว
เออมันออกอันหวีน่ะสองหวี
ออกสองหวี
แมน
แล้วมีจากหน่วย
มี13หน่วย
มี13หน่วย หน่วยก็213ทั้งตัว
ผู้เฒ่าเพิ่นวางซัน
ผู้เฒ่าเพิ่นเลยว่ากล้วยก็เป็นเก้าจังซี่นะ
ฮะ กล้วยเป็น9
เฒ่าเพิ่นว่า913
913
เพิ่นมาหาลอตเตอรี่
2 213ก็ได้ตัว
แม่นแล้วแต่สิซื้อแล้วนะ
แล้วแต่ที่แปลเนาะ แล้วแต่ที่แปลเด้อ
ดวงใครดวงมัน
นะครับ กล้วย ออกหวี สี่ขึ้นฟ้าสี่ตรงแล้วบ่
สี่ตรงที่ดีเลยล่ะบัดนี้ธรรมดาหวีกล้วยมันสิออกจังซี่แม่นบ่ล่ะ
สี่ตรงที่เรีย แรกที่ออกธรรมดาออกโค้งๆสิเนาะลงดิน
เออธรรมดามันออกมาสิมันสิตกลงจังซี่เนาะ
สี่ลงดินมันบ่
ไม่ใช่ตองแล้ว
สี่ลงดิน
บัดนี้มันเป็นสี่ขึ้นฟ้าจังซี่
ก็มาแน่ได้ล่ะ เอา ก็มาแน่ได้ล่ะเนาะ
แม่นบ่แน่แล้วแล้วแต่ดวงไผดวงมันคือว่าล่ะ
ครับ เลข 91 913เอาตีให้ก็ได้ตัว913กับ213นี่ไหม
จะไปตีถือเจ๊ดังคนเด้อ
ฮะ
เนาะ
อันนี้เตี้ย
อันนี้อีกแล้ว
97นั่นน่ะ
เห็นบอกว่าหัน
ฮะ
อิหยังก็หาเก้าก็หา
แม่น ได้อีหยังเพิ่น97น่ะ
สำนักได้แห่ง97 97รถ
อันอยู่บ่เซาแหม
สรุปนะครับ เลขของสาวเหลี่ยมคือ13เลขกล้วยก็คือ913กับ213มักชอบก็หาหยิบจับสลากกินแบ่งไว้นะครับเพิ่นเอาไปแล้วใบหนึ่ง บ่หลายบ่เอา6 ล้านพอบ่ เอา6 ล้านพอ
ไปเจ้า
เอาหลายก็นี่พอสิเป็น
ฮะ
เอาหลายก็นี่บ่ได้
บ่ได้สินให้ซ้ำนี้
ยังว่าเป็นลมพอดีแล้วค่ะผมไม่ได้ใส่เงินหรอกเราแค่ใบเดียวก็ได้
ฮะ <laughs> เอาซื้อใบเดียวก็ถือดอกครับคนที่ถือนะคนมีดวง
ใบเดียวกัน
เห็นบ่มีมันซื้อใบเดียวเนี่ย
ยังได้รางวัลที่สอง
เอา 913 1331 213จัดไปครับ เอาอีแม่ อิ่มนะบอกเขาอ่ะ <laughs> โอ้ยเราหันไปทางเพื่อนเราก็ยังกินอยู่มาเลย คำเขาไอ้คำเขาเต็มกำมืออยู่ <laughs> นั่น
ข่อย
นั่นเอาก็ได้11ท่าน
งวดบางหันเนาะข่อยซื้ออีหยังว่าซื้อ91ซื้อ 1991แล้วก็ 8
โอ้ ได้ 11 ห้องเอิ้นใช้กัน
8338นี่ล่ะ
เพิ่นห้องเอิ้นทุกคนได้11เพิ่นนะเพิ่นน่ะ ทั้งเพิ่นได้11แล้วแม่นเด้
งวดว่าหันเราก็บอกถือตัวนี้
เอาไปถามมันก็น้าซะนะ
เออย่างไปหาเราไป
ไม่ใช่นังล่ะ
เออยายใจ
ใหญ่ใจ เด้
เราย่างมาบ่ได้เราต้องย่างไปหาเรา